เพื่อนท่านนี้เธอบอกมาว่าเธอเนี่ยฝึกกฎแรงดึงดูดฝึกวางใจในผลลัพธ์แต่กลับถูกคนรอบข้างมองว่าดูเหนื่อยๆดูไม่มีความทะเยอทะยานทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจที่คนรอบข้างมักจะมองเธอแบบนั้นใครบ้างคะที่อยู่กับครูฝึกกฎแรงดึงดูดเรากำลังวางใจในผลลัพธ์แต่กลับถูกคนรอบข้างมองว่าดูเหนื่อยๆดูไม่มีความทะเยอทะยานเลยนะเธอใครบ้างคะที่เจอแบบนี้ครูขอขยายความคำว่าทะเยอทะยานนิดนึงคำว่าทะเยอทะยานก็คือคำกริยาเป็นการที่เราอยากจะได้อะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นนั่นคือการทะเยอทะยานคำว่าทะเยอทะยานเนี่ยจะแปลความหมายไปในทิศทางที่เป็นบวกหรือเป็นลบก็ได้ขึ้นอยู่กับมุมมองของตัวเราเองโดยส่วนมากเราจะแปลไปในทิศทางที่ลบมากกว่านั่นก็คือการทะเยอทะยานจะต้องดิ้นรนจะต้องต่อสู้จะต้องทำทุกทางเพื่อให้ได้สิ่งสิ่งนั้นมาจะต้องขวนขวายจะต้องวิ่งเต้นนั่นจึงเรียกว่าการทะเยอทะยานโดยส่วนมากจะถูกแปลไปในลักษณะแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นในลักษณะบวกหรือลบท้ายที่สุดแล้วก็ขึ้นอยู่กับมุมมองของตัวเราเองคำว่าทะเยอทะยานในรูปแบบของกฎแรงดึงดูดถ้าจะให้เปรียบเทียบแบบใกล้เคียงที่สุดก็คือแรงปรารถนาคำว่าแรงปรารถนาในส่วนของกฎแรงดึงดูดเนี่ยจะเป็นไปในทิศทางที่เป็นบวกก็คือความคิดบวกๆที่เราปรารถนาจะได้สิ่งนี้มาเพื่อยกระดับชีวิตของเราให้สูงขึ้นถ้าเปรียบเทียบก็คือคำนี้แหละใกล้เคียงที่สุดแต่เป็นไปในทิศทางที่เป็นบวกในส่วนของการฝึกกฎแรงดึงดูดการที่เรามีแรงปรารถนาให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นกับตัวเราเรามีกระบวนการฝึกเยอะแยะมากมายล้วนแล้วแต่เป็นการฝึกเข้าสู่โลกภายในทั้งสิ้นถ้าบุคคลภายนอกมองด้วยตาเนื้อจะมองว่าเธอดูไม่กระตือรือร้นเธอดูไม่ค่อยที่จะทะเยอทะยานอยากจะได้ในสิ่งสิ่งนั้นเธอดูเหนื่อยๆอาจจะมองแบบนั้นแต่จริงๆแล้วเนี่ยเรากำลังฝึกสร้างแรงปรารถนาให้เกิดขึ้นกับตัวเราเองจากโลกภายในเพราะเรารู้กระบวนการว่าภายในกำหนดโลกภายนอกบุคคลทั่วไปอาจจะไม่เข้าใจเพราะคนที่ฝึกกฎแรงดึงดูดเมื่อฝึกนานๆไปเนี่ยเราจะอยู่ในสภาวะหนึ่งซึ่งครูเรียกว่าสภาวะการเชื่อมต่อกับจิตนั่นก็คือจิตของเราคือความนิ่งความเงียบสงบเราก็เป็นเหมือนจิตของเรานั่นก็คือนิ่งเงียบสงบไม่ร้อนรนเหมือนเดิมเรากำลังอยู่ในกระบวนการปรับคลื่นความถี่ให้ใกล้เคียงกับระบบจิตของเราเดิมที่คลื่นความถี่ยึกยึกยือยือโวกเวกโวยวายกับทุกๆเรื่องบุคคลภายนอกดูแล้วโอเคเธอยอดเยี่ยมมากเธอกำลังทะเยอทะยานเธอกำลังดิ้นรนเธอกำลังทำทุกทางเพื่อให้ได้สิ่งสิ่งนั้นผู้คนทั่วไปมองว่าโอเคโอเคเธอกำลัง action อะไรบางอย่างดูดีมากเพื่อนรักเยี่ยมดีที่สุดซึ่งจริงๆแล้วพฤติกรรมเหล่านั้นไม่ใช่สวนทางกับกฎแรงดึงดูดกฎแรงดึงดูดการที่เราฝึกฝนเข้าสู่โลกภายในจะทำให้เราเนี่ยนิ่งนิ่งเหมือนกับคนที่อยู่ภายในของเรานั่นก็คือจิตของเราเรากำลังถูกนำพาให้อยู่ในคลื่นความถี่ที่เงียบสงบเหมือนทะเลที่เงียบสงบเป็นแบบนั้นคนที่มีคลื่นความถี่ที่เงียบสงบจะเป็นคนที่นิ่งๆความท้าทายเข้ามารู้เท่าทันสิ่งสิ่งนี้อยู่เหนือกว่าสิ่งสิ่งนี้ก็เลยดูแบบนิ่งๆคนทั่วไปมองแล้วดูเหนื่อยๆดูไม่ active ดู ไม่ค่อยกระตือรือร้น เรื่องจริงก็คือเรากำลังถูกปรับคลื่นความถี่ให้นิ่ง ให้เงียบสงบเหมือนกับโลกภายในของเราเท่านั้นเองคำตอบของคำถามนี้ก็คือ ข้อที่ 1 ให้เข้าใจต่อผู้คนรอบข้าง การที่เขาจะมองว่าเราเหนื่อยๆเราดูไม่ทะเยอทะยาน ไม่กระตือรือร้นใด ๆ ก็แล้วแต่ นั่นเป็นสิ่งที่เขาตัดสินจากมายาภาพจากสิ่งที่เขาเห็นจากตาเนื้อ เรื่องจริงลึกลงไปถ้าเหล่านั้นไม่ทราบว่าเรากำลังฝึกอะไรอยู่ เรากำลังฝึกวางใจในผลลัพธ์ เรากำลังฝึกเชื่อมต่อกับโลกภายใน จึงทำให้เรานิ่งลง ท่านเหล่านั้นไม่ได้ทราบในส่วนนี้ ให้เข้าใจในท่านเหล่านั้นมากๆ เขาเหล่านั้นแสดงกิริยาเหล่านั้นกับเราเพียงเพราะว่าเขาไม่รู้ เขาไม่ทราบในเรื่องของกฎแรงดึงดูดก็เท่านั้นเอง ข้อที่ 2 ก็คือ ให้ฝึกไปในเส้นทางของตัวเองอย่างต่อเนื่อง อย่าได้ให้ความสนใจต่อมายาภาพ อย่าได้ให้ความสนใจต่อการตัดสินของผู้คนรอบข้าง สิ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ฉุดรั้งเรา ไม่ให้เราได้ในสิ่งที่เราปรารถนาและต้องการ เป็นสิ่งที่ฉุดรั้งให้เราเลิกฝึกในท้ายที่สุด เพราะฉะนั้นจงฝึกต่อไปในเส้นทางของตัวเอง ณ วันนั้นวันที่เราได้รับผลลัพธ์ ผู้คนเหล่านั้นจะเข้ามาถามเราว่าเธอทำยังไงหรอ เธอจึงได้สิ่งสิ่งนี้มา วันนั้นค่อยพูดอย่างภาคภูมิใจว่าฉันฝึกกฎแรงดึงดูด ฉันก็เลยได้รับสิ่งสิ่งนี้มา จะสนใจหรือไม่ให้เป็นไปตามวาระ แต่ให้ฝึกในทิศทางเส้นทางที่เราปรารถนาและต้องการให้เกิดขึ้นกับตัวเราเท่านั้น ผู้คนรอบข้างมองว่าเธอไม่ทะเยอทะยาน แต่เรื่องจริงก็คือเรากำลังทะเยอทะยานคำว่าทะเยอทะยานในมิติของกฎแรงดึงดูดก็คือแรงปรารถนา ณ ตอนนี้เรากำลังส่งแรงปรารถนาของเราออกไป เพื่อให้ชีวิตของเราดีขึ้น โลกมายาใช้คำว่าทะเยอทะยาน แต่ตัวเราใช้คำว่าแรงปรารถนา ตอนนี้ไม่ใช่เราไม่ทะเยอทะยาน เราทะเยอทะยานเหมือนกัน แต่ทะเยอทะยานในทิศทางของกฎแรงดึงดูด นั่นก็คือกำลังฝึกฝนส่งแรงปรารถนาของฉันขึ้นไปยังจักรวาล เพื่อให้สิ่งสิ่งนี้ปรากฏขึ้นจริงกับตัวฉันในโลกมายา นั่นแหละ อย่าได้สนใจต่อผู้คนรอบข้าง เมื่อไหร่ก็ตามที่เราให้ความสนใจต่อผู้คนรอบข้างเท่ากับพุ่งพลังงานของเราไปยังจุดๆนั้น และจุดๆนั้นจะขยายผล ท้ายที่สุดเราจะเลิกฝึกสำหรับท่านไหนที่พบเจอกับผู้คนรอบข้างที่เป็นไปในลักษณะคล้ายๆกันกับเพื่อนท่านนี้น่าที่จะเข้าใจอะไรมากขึ้นนำ2วิธีนี้ไปเตือนตัวเองและฝึกฝนกับตัวเองโอเคนะคะ